มาก
มากมากที่สุด
ดีใจมากแล้วก็ภูมิใจที่ตัวเองทำผ่านได้ครับ
ภูมิใจที่สุดในสามโลก ต้องซ้อมต้องมีสติ
ยากลำบากต้องซ้อมประมาณเกือบปีหนึ่งถึงจะได้
แบบฝึกฝน
ยากมาก
มานานมากแล้วก็แบบ นั่งรอมานานก่อนจะขึ้นเวทีแล้ว สุดความสามารถของดา
มาแรงลำบากที่สุดในสามโลกแล้วต้องซ้อมหนัก จนได้เลือดเลย
Ain't something you can fight.
หน้าแบบหน้าแบบเออเกินไปอ่ะ
ตรงขึ้นมาปุ๊บได้บอกว่าว้าวดาลืมเลยว่าต้องบอกว่าว้าว
ไม่มี โอ้โห โอ้ย มีเยอะเลยนะ
Goodbye. No lies.
มีสะบัด ซ้อมหนัก
มีสมาธิมากขึ้น ทำอะไรดีขึ้น ทำทุกอย่างดีขึ้น
ซ้อมเยอะๆที่สุดในสามโลกนั่งสมาธิทุกวัน มีสติ
ครูฉิ่งก็บอกว่าอาจจะมีประมาณสองร้อยคนนะตอนขึ้นเวทีต้องมั่นใจรักได้เหมือนแบบเราอยู่ในห้องเรียนเรา
Trust ain't something you can fight. That look that's in your eyes, I'll kiss it all goodbye. Trust ain't something you can fight. That look that's in your eyes, I'll kiss it all goodbye. No lies.